สวัสดีค่ะวันนี้นะคะคุณครูจะมาสอนวิธีการใส่ข้อความใน PowerPoint ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะให้นักเรียนไปที่แท็บเมนูที่ชื่อว่าแทรก หลังจากนั้นให้นักเรียนมองหาสัญลักษณ์กล่องข้อความ เมื่อนักเรียนคลิกเครื่องมือกล่องข้อความแล้วให้นักเรียนนำมาคลิกที่สไลด์ค่ะ หลังจากนั้นให้นักเรียนพิมพ์ข้อความได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้นะคะนักเรียนก็สามารถใส่ข้อความลงไปใน PowerPoint ได้แล้วค่ะ